สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะ ก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคยครับ ในช่องตกกับตาล Street Fishing นะครับ ก็วันนี้ หนีกระพงบ้างนะ มาตกปลากระสูบนะครับ วันนี้อยู่กันที่ตลาดน้ำดำเนินนะครับนะ ก็มากันกับพวกนะ น้าฟ้าน้าต้อมน้าโต้งครับผมวันนี้ก็ครั้งแรกนะครับสำหรับการมาเดินตีกระสูบที่ดำเนินนะครับ ก็เป็นหมายแบบ feel เหมือน street ปลาช่อนแล้วครับ เดินตามทางเดินอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราลองดูครับว่าเป็นไงนะ ผมก็มาครั้งแรกก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้ครับ จุด landmark ที่เรามาจุดแรกเนี่ยก็คือตลาดน้ำดำเนินนะ ก็เดี๋ยวลองเดินเข้าไปข้างในดูครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับลุยกัน ก็เนี่ยครับ เรื่องไหนอะ
ก็ต้องเดินเดินเดิน
นี่ครับประมาณนี้น้ำเนินมันก็สีสวยอยู่นะ feel บรรยากาศดีนะครับ แต่ว่า ลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็วันนี้เหยื่อ ที่เล่นหลักๆนะก็จะเป็นพวก งานผิวน้ำนะครับซะส่วนใหญ่ไม่ส่วนใหญ่นะครับงานผิวน้ำเลยนะ
มาสายแล้วนะ
เป็นงานผิวน้ำเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวลองดู ตีป๊อปตี pencil อะนะ
น้ำก็โอเคนะครับ แต่วันนี้วันอาทิตย์เรือจะวิ่งเยอะหรือเปล่าก็
ไปครับเดี๋ยวลองเข้าหมายกันไปลุยเรา
ลุ้นกันครับผม
feel แบบ feel มันได้อะบอกตรงเลยว่า feel มันได้ อุ้ยนี่ไงนี่นะฟ้า เฮ้ยออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อนโอ้ตัวดีไซส์ดี เฮ้ยไซส์ดีนะครับ โอ้ยมีน้าฟ้ามีตัวน้าฟ้ามีสองตัว น้าฟ้ามาแกงแกงนี่เห็นไหมนี่อีกตัวนึง
แข็งแข็ง
เห็นไหมน้าฟ้ามีอีกตัว
แข็งแข็งตามดูเลย
ไซส์ดีนะครับ
ได้ไหมเนี่ย
หนึ่ง ฟ้าโทษ ไซส์ดีด้วย นี่นะครับ
ใช้ดีนะ
ตัวแรกนะกระสูบดำเนินนะ
ใช้ดีนะเนี่ยใช้ดีมาก
โอ้ไซส์ดีนะครับตัวนี้ โอเคครับ โอ้รอดเลยนะครับ ตัวแรก
การ
<laughs> ของดำเนินนะ แกว่งแกว่งก็โดนนะครับสูบไซส์ดีด้วยนะตัวนี้
มาเร็วอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนครับ ก็หมายมันก็จะประมาณนี้ครับนะ ตามพวกใต้บ้านตามทางเดินอะไรเงี้ยครับปลามก็จะอยู่แบบ feel นี้นะ ผมก็ ไม่ค่อยรู้นะ ดูคลิปมาอีกทีนึงแล้วก็มาลองตกเองนะครับ ต้อนรับผมดีนะตัวแรกมาไวนะครับ <laughs> ดูแล้วน่าจะเหนื่อย แดดร้อนนะครับวันนี้แดดเปรี้ยงเลยนะ โอเคผมเปลี่ยนเหยื่อก่อน เดี๋ยวเราลองก็ค่อยดูแถวนี้ดูครับ อุ้ยน้าฟ้า ใหญ่ปะ เสียงดังเลยอะ
เสียงดังอย่างว่า
เสียงดังเลยของน้าฟ้า ได้ยินดิ สะดุ้งเลย ใช่ปะ
ตกใจมันก่อนไม่โดนเนี่ย
สะดุ้งปะ <laughs> ของน้าฟ้ากัดโคตรดัง
ลุกขึ้นมานั่งทีวีลูก
ต้องกลับมีสองตัวเนี่ย โต้งข้ามฝั่งอะโต้ง อุ้ยโอ้โหหลุด กี้กัด นี่อะฟ้านี่อะฟ้าโดนเลย <laughs> โดนครับ
ตอนสองตัวแล้ว
แต้มที่สองมาแล้วนะ สูบจิ๋วปั๊มละเทนนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปกัน ไปต่อครับ โอ้แล้วแม่งกดจะแกว่งถึงไหมวะเนี่ยนะฟ้า อุ้ยนะฟ้าเสือตัวเบลอเลย เฮ้ยนะฟ้าเนี่ยโดนเลย นะฟ้า
อะไร
เสือ
ตีไปไง
ตีไปโดนเลย
ปกติมันกัดยากนะ
เสือ
อันนี้
โดนมาเสือนะเอ้ยไหนรูปหน่อยดิ โอ้เสือตัวเป็นฝ่ามือเลยอ่ะ เดี๋ยวดิ ดูโดนมาเสือนะ ตัวฝ่ามืออ่ะโอเคก็เดี๋ยวไปเลย ไม่บทมันจะมีตัวก็คือมันมีเลยนะผมดูทรงละ ใช่ไหม บทมันจะมีมันก็คือมันมีเลยนะฟ้า ฟิลนั้นเลยอ่ะ
ถ้าแข่งนี้ตัวก็กัดเลย
อ่ะคนละฟังไหม เนี่ยนะฟ้ามีนะฟ้าผมมี เนี่ยนะฟ้า
ไม่ถ้ามันตามแล้วมันไม่เอามันก็ไม่เอานะ
เนี่ยตามอยู่เนี่ย นี่แต่มันไม่เอาอ่ะ
มันเหมือนไม่เห็นเราอะ ใช่
มีตัวเนี่ย แต่ไม่กัด
เสียดายกัดต้มตกใจผม
เสียงโคตรดังเลยตัวนั้น
เรื่อง น่ามีซ้ายอยู่มั้งกัดตู ผล
ไม่เอาอะ มันเมื่อกี้มันตามนะครับแต่ว่ามันไม่เอานะมันตามไม่เฉย แต่ไม่เอาเหยื่อ อุ้ยฟ้ามีตัว ฟ้ามีตัว ฟ้ามีตัว มีตัวครับมีตัว เฮ้ยมีตัวแต่มันไม่เอาอ่ะฟ้า เนี่ย ดูดิ แล้วฟ้าแม่งขึ้นมาเว้ย เฮียมีไซส์ด้วยนะ ไอ้ห่ามีไซส์แต่ไม่เอาไม่กัด มีตัวนะครับตรงนี้ แต่ว่าไม่กัดนะโอ้เสียดายครับไปลุยต่อ โดนอุ้ยหลุด หลุด กระสูบกระต้อง ปัก หลุดนะครับเมื่อกี้ มีตัวนะครับ อุ้ย <laughs> สะดุ้งเลย มาไงวะเนี่ย มาไงวะเนี่ย มายังไงก็ไม่รู้ครับ เอา แมวตบ ถ่ายรูปกันครับไป กับป๊อปนะนัทเทนนะครับผมกระสูบจิ๋ว โอ้โหเดินอยู่ตั้งนานเพิ่งจะโดน โอเคครับเดี๋ยวขอถ่ายภาพก่อน ร้อนนะครับเหนื่อยด้วยวันนี้ แดดร้อนมากนะตอนนี้โหแดดร้อนสุดๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้น้ำมันขุ่นนะครับ ขุ่นไปเยอะเลยนะ น้ำขุ่นไปเยอะมากนะครับก็วันนี้ ก็เดี๋ยวเราลองย้ายหมายดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 11 โมงได้ 11 โมงกว่าแล้วโอเคครับไปลอง ขยับหมายก็ดู
ไม่มี
ก็ นี่ก็แวะพักกินข้าวนะครับกินก๋วยเตี๋ยวนะไม่ไหวนะร้อนมากวันนี้โอ้โหร้อนแบบ สุดจี๊ดเลย แล้วปลาก็ไม่ค่อยได้กัดดีนะครับวันนี้น้ำขุ่นๆไปหน่อยนะแต่ก็ยังพอได้ตัวนะครับ
โอ้ยลายมือผมอ่านไม่ออก
ผมนี่ไปแคนแอร์เลยมีแคน
ก็เดี๋ยวทานข้าวกันเสร็จ
หมออ่ะยิ่งกว่าหมอ
แล้วเดี๋ยวก็ ลุยกันต่อนะครับ เย็นๆนะ
ไม่ฟิวผมอยู่ไหน
ตอนนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวปอทีบ
ในรถหรือเปล่า
อะไรมาก
เอาเล็กเนื้อ
โอเคครับเดี๋ยวทานข้าวก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็
พิเศษ
ออกไปลุยกันต่อครับผม ตอนนี้ย้ายเข้ามาตรงตลาดนะครับ น้ำลงนะน้ำลงครับแต่ว่าสีน้ำดีเหมือนเมื่อเช้าแล้วนะ เรือก็หยุดวิ่งไปแล้วครับนักท่องเที่ยวไม่มีแล้ว นะ ตอนนี้เราลองเดินเข้ามาในตลาดดู ว่าจะเป็นยังไงนะ มีตัวหรือเปล่า น้ำมันลงนะลงเยอะนะทำให้เคาะเหยื่อยาก เคาะเหยื่อยากนิดนึงไปเดี๋ยวเดินเข้ามาในตลาดดูครับ
หายากแค่ป่า น่าเมีย
โดนครับ <laughs> ครับ ครับผม โตแล้ววะโอ้โหก็จะหาเจอ เครื่องยุ่งบ่ายนะ โอเคครับ ไป กระสูบนะปั๊มเทนโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับเลยเดี๋ยวปล่อย เชี่ยปลาช่อน เชี่ยช่อนตัวเบลอเลยอ่ะ มันไม่กินเหยื่อหรอกนะอย่างเงี้ย ใหญ่จัดเลย เชี่ยตัวเป็นโลช่อน ยากจริงนะครับวันนี้ ปกติก็ดีกว่านี้ให้มานะโต้ง วันอย่างเงี้ยแหละผมมานะก็ตามนั้นอ่ะ ปลาไม่กัดมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าผมมาปลาจะไม่กัด อ่ะนี่ก็5 โมงฝ่าแล้วนะ ก็เท่ากับวันนี้ตกแค่แป๊บเดียวนะครับเอาจริงเลยก็คือตกแค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะที่เหลือก็คือนอน <laughs> พอแดดร้อนนะครับสู้ไม่ไหว ก็ยังพอได้สนุกนะเดี๋ยวต้องมาแก้มือนะที่ดำเนินนะครับก็วันนี้ก็ยังพอได้แต้มนะก็เดี๋ยวลองเดินอีกสักหน่อยหนึ่งตีสักนิดนึงนะครับยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับไปที่รถนะครับผม โอเค
ร้อนน้ำ
ไม่ก็สปุ อุ้ยน้าโต้งโดนแล้ว
ลอย ตบอ่ะ
น้าโต้งโดนแล้วนี่
ที่ตบตัวเนี้ย
อ้าวล่วงไปแล้ว <laughs> ตื้อโดนจนได้นะโต้ง
ไอ้เหี้ย นี่ก็ไม่ได้พี่ก็ไม่ได้
ไม่ง่ายนะครับวันนี้ดำเนิน
โอ้ถ่ายยังไงวะโทรศัพท์ไม่เอามา
โทรศัพท์ผมไหม อ้าว
ไม่ทันแน่
โธ่ โต้งรีบอีกแก กัดงี้เปลี่ยนสปูนดีกว่า
ไปทางฟ้าดิ
เรียบร้อยนะครับจบไปนะสำหรับการมาตกกระสูบดำเนินวันนี้นะก็ ปลากัดไม่ค่อยดีนะครับอย่างที่น้าโต้งน้าฟ้าเขาเคยมานะเขาก็บอกว่าวันนี้ปลากัดไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ยังพอได้นะครับวันนี้แบ่งเป็น2ช่วงนะครับคือผมมาถึงเนี่ยประมาณ7 โมงแล้วนะตกถึงประมาณ10 โมงนะครับแล้วก็ไปหาที่นอนนะไม่ไหวนะครับแดดร้อนมากแล้วก็ออกมาทีตอนช่วง4 โมงกว่าเกือบ5 โมงนะครับก็ลองมาลุยดูก็มีแต้มแค่แต้มเดียวนะก็วันนี้ถือว่าปลากัดไม่ดีนะแต่ก็ยังพอได้ตัวนะครับช่วงเช้ามาหาได้นะครับช่วงเย็นเนี่ยแกว่งไม่มีไล่เลยนะก็หายากนิดนึงนะครับนะก็วันนี้ ก็ ถือว่า เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับนะผมก็ไม่เคยมาครั้งแรกเหมือนกันที่มานะก็สนุกดีนะครับนะเดี๋ยวรอบหน้าอาจจะมาแก้มือนะ ก็วันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้นะครับนะขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับนะโอกาสหน้าจะไปตกปลาอะไรผมก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย